เสียบ USB เข้าไปแบบนี้ มันจะไม่ detect และมันจะไม่เจอปรินเตอร์เครื่องนี้เลยก็สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็มีคลิปดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเครื่อง LaserJet Enterprise M406 เครื่องนี้นะครับ ที่ต่อสาย USB เข้ากับเครื่อง แล้วเครื่องคอมไม่เจอตัวปรินเตอร์ แล้วก็ไม่ detect ว่ามีปรินเตอร์ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อให้ดูก่อน เขาก็จะมีข้างหลังนี้เขาก็จะมีพอร์ตที่เป็น USB แล้วก็ตัวพอร์ตที่เป็นต่อเข้ากับ USB เข้าเครื่องนะฮะแล้วก็ตัวสายแลนคือ network อะแต่ผมจะต่อกับพอร์ตเนี้ยที่เป็นพอร์ต USB ที่จะต่อเข้าเครื่องนะครับ คือผมจะเสียบเข้าไป ดังนั้นผมก็จะมาข้างหลังเครื่องคอมเครื่องนี้นะครับ แล้วก็เสียบ USB เข้าไปแบบนี้เนี่ยครับเนี่ยครับ มันจะไม่ detect และมันจะไม่เจอปรินเตอร์เครื่องนี้เลย แต่ว่าวันนี้ผมมีวิธีแก้นะครับ ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะเจอปัญหาแบบผมอยู่ แล้ววิธีแก้ก็ง่ายๆเช่นเคยนะครับ ก็ให้มาที่ปรินเตอร์ตัวนี้ตัวเดิมนะครับ ให้กดตอนนี้มันจะอยู่ที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้กดตรงลูกศรตัวนี้ ไปหาตรง setting นะครับคือ setting คือตัวนี้ จากนั้นเราก็กดโอเค ตรง general ที่หนึ่งกด แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างลูกศรนะฮะ แล้วก็ให้ไป enable device USB ก่อนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กด enable มันนะครับเนี่ย enable มัน แล้วกดโอเค แล้วก็ back กลับ แล้วก็ไปที่ตรง printer กดโอเค แล้วก็ตัวนี้ enable print from USB drive นะครับ ให้เราตอบ enable เช่นกันนะครับ กดตรงนี้เสร็จ แล้วก็เลื่อนไปข้างบน กดโอเคก็จะเป็น enable แล้วกดกลับ ที่จะตั้งก็มี 2 ตัวตรง general กับตรง print นะครับ ก็ให้เรากดกลับเหมือนเดิม เราก็ ลองต่อ USB นะ ช่องนี้ นะเสียงมันก็จะขึ้นมา ใช่ไหมครับ เนี่ย มันก็จะเริ่ม detect ไอตัว ที่เป็น LaserJet เนี่ยมาแล้วครับ ถ้าสมมุติว่าใครต่อ แล้วเจอตัวปรินเตอร์แต่ยังใช้งานไม่ได้ให้ไปดาวน์โหลด driver ของปรินเตอร์ที่เว็บของเขามานะครับ ผมใช้ Windows 10 32 บิตนะ เนี่ย ก็ให้โหลดตัวนี้มาเลยแล้วก็ Set up driver ลงเครื่องแล้วเราก็จะเจอปรินเตอร์ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็คลิกขวา Set Default ไปเลย นะฮะ โอเค ถ้าใครข้องใจก็ลองปริ้นดูตัวนี้ Print Test นะครับ แล้วกด Print Test หนึ่งที นี่ออกแล้วครับ เนี่ยครับ เป็นไงครับง่ายๆ ไม่ยากนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครเจอปัญหาแบบที่ผมเจออยู่ก็แก้ได้ตามคลิปวิดีโอเบื้องต้นตัวนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม